โอเคแล้วจังหวะนี้เราก็ยิงอู้แล้วดูดิโดนสายหมัดสุดโหดอ้าวแล้วไอ้นี่เปิดประตูมาโอเคเดี๋ยวเราขอถอยกลับมานี่ก่อนเลยดีกว่านะงั้นขอยิงฟรียิงฟรีอุ้ยอุ้ยดูแล้วเขาสามารถพังโล่ของเราได้โคตรง่ายเลยนะแล้วไอ้โล่ของไอ้ฟองสบู่ของเราเนี่ยมันจะคิดเอ่อเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดประมาณกี่เปอร์เซ็นต์เอ้าแล้วเมื่อกี้บูโน่ตายเหรอมึงขอดอลลี่ต่อเลยก็แล้วกันนะก็สายหมัดที่เขาว่ากันเอาแล้วไอ้นี่วิ่งมาไม่รู้เรื่องงั้นขอโดนไปก่อนเลยก็แล้วกันนะแล้วเหมือนว่าเขาจะเผลอดอสไปด้วยเนาะผ่าโล่ก่อนเลยก็แล้วกันนะขอชาร์จเต็มๆเฮ้ยอย่าเตะมันล้มนะอุ้ยจ้าเฮ้ยไอ้บูโน่ไปไกลๆนี่คือตรงนี้เขากำลังจะเคลียร์กันอยู่โอเคปาดปาดตายไปก่อนเลยนะก็หนึ่งตัวโอเค เอาละเข้าต้องการทุกคนด้วยนะเข้าอยู่สิบเปิดแล้ววันนี้พาทุกคนอยู่ในเกม onepiecebountyrush กันอีกเช่นเคยเลยนะครับผมและที่ผมพาทุกคนมีในเกม onepiecebountyrush กันวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาเล่นอีเวนต์กันนะครับที่อีเวนต์ที่ผมจะพาทุกคนมาดูวันนี้เรียกได้ว่าเป็นอีเวนต์ที่โคตรดีเลยนะครับสำหรับผมหรือว่าสำหรับสายดองเพชรทุกคนเลยเนาะเพราะสำหรับอีเวนต์นี้เนี่ยคือมันจะเปิดให้เราเล่นตัวละคร legend ที่มันเพิ่งเข้ามาใหม่ได้ด้วยนะครับผมแล้วเรียกได้ว่าตัวละคร legend ที่เข้ามาใหม่เนี่ยสายดองส่วนมากก็จะไม่สุ่มกันอยู่แล้วนะครับอีเวนต์นี้ก็เลยมาตอบโจทย์เนาะเพราะว่าอีเวนต์นี้สามารถทำให้เราเล่นตัวละครที่มันเพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดหลายๆตัวได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องลิลิธที่เพิ่งเข้ามาเมื่อวานเนี่ยก็สามารถทดลองเล่นได้นะครับแล้วก็โบกี้แล้วก็ดอลลี่สองตัวนี้ก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับและอีกอย่างเลยที่พิเศษก็คือสามารถเล่นน้องอูตะร่างฮาโลวีนได้ด้วยนะครับคือผมโคตรชอบเลยเนาะก็ไม่รู้ว่าจะสุ่มดีไหมก็เลยลองมาเล่นในแล้วก็ใครที่ยังลังเลว่าแบบเอ้ยจะสุ่มน้องอูตะตัวนี้ดีไหมหรือว่าจะสุ่มน้องลิลิธดูไหมแล้วก็สามารถมาทดลองเล่นในอีเวนต์นี้ดูก่อนก็ได้นะครับเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจเนาะคือเรียกได้ว่าเป็นอีเวนต์ที่โคตรดีเลยนะครับสำหรับคู่แรกที่ผมจะเอาไปลงในวันนี้นั่นก็คือตัวละครอย่างน้องลิลิธแล้วก็น้องอูตะร่างใหม่สองตัวนี้กันนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราก็เข้าไปดูในเกมกันก่อนเลยดีกว่านะครับผม อ่ะโอเคทุกคนเสียงระฆังตาแรกก็ดังกันมาแล้วนะครับผมสำหรับอีเวนต์นี้ก็จะมีอยู่ด่านเดียวเลยนะครับก็คือด่านเอกฮีนั่นเองนะครับโอ้โห เอาไม่พักเลยจริงๆนะเปิดมาตาแรกก็เอาเลยนะครับสำหรับอินเทอร์เน็ตนะเนาะโอเคไม่เป็นไรนะครับผมโอเคแล้วตานี้ผมว่าเราน่าจะพอสู้ไหวอยู่เหมือนกันนะครับดูเหมือนว่าจะเป็นลูฟี่เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าตัวละครอย่างลิลิธตัวนี้จะสามารถเอาอยู่ไหมนะครับผมเพราะในมุมมองของผมแล้วผมมองว่าลิลิธตัวนี้มันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เลยนะครับผมมีจุดเด่นก็แค่ซัดปิวเยอะแล้วก็มีตั้งกำแพงเฉยๆนะครับผมผมว่าถ้าในเกมจริงเนี่ยผมว่าน่าจะสู้แชงไม่ได้เลยซะด้วยซ้ำนะครับผมอาจจะโดนแชงคามูซาริทะลุฟองตายเลยอะไรประมาณนี้ก็อาจจะเป็นไปได้เลยเนาะเพราะว่าแบบไม่รู้สิผมรู้สึกว่าไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราก็ขอยืนธงเฝ้าตรงนี้ก่อนเลยดีกว่านะครับผมเพราะว่าถ้าลูฟี่เขามี warp เมื่อไหร่เขาน่าจะ warp มาหาเราแน่นอนนะเนาะโอเคก็เฝ้าธงไปก่อนเลยนะครับผม อ่ะโอเคทุกคนตอนนี้เราก็ชาร์จธงแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะผมว่าเรามาที่ธงสองกันก่อนเลยดีกว่านะครับเอ้ยแล้วก็จุดเด่นอีกอย่างของไอตัวละครลิลิตตัวนี้ก็คือเราจะสามารถเติมเกจสมบัติได้เกินอ่าเกินบ้านเกินเมืองเขาอีกแล้วนะครับผมก็คือใน patch ปัจจุบันเนี่ยตัวละคร legend อะไรก็มีไปหมดเลยนะครับผมโอเคแล้วจังหวะนี้ล้มพี่คนอยากมาเรียกแล้วอุ้ยแล้วจะบอกนะลูฟี่เข้าไปดึงธงนั้นเราโคตรไวเลยนะครับผมคือเมื่อกี้คือเมื่อกี้เราชาร์จเต็มเนี่ยคือแทบจะไม่มีผลอะไรกับมันเลยเออคือมึงดึงธงไวขนาดนั้นเลยนะครับโอเคแล้วจังหวะอู้เราโดนซัดมาโคตรแรงเลยนะเราเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าไม่น่าใช่ละเขาน่าจะดึงธงเราเสร็จเรียบร้อยโอเค เฮ้ยโกงไม่เบาดึงเร็วชิบหายดูแล้วมันจุกไปอีกแล้วนะก็งั้นเดี๋ยวเราขอตั้งฟองสบู่ไอวอลแล้วเราก็ขอดึงมาก่อนเอ้ยลูฟี่ตัวนี้ดึงดีกว่าเขาน่าจะมีประโยชน์มากกว่าเราเอ้าเขาไม่มีดึงแล้วแบบว่าย่น skill อะไรเลยเหรอทำไมเขาไม่ดึงเลยนะครับโอเคไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราก็ดึงธงแล้วก็ชาร์จธงตรงนี้ไปก่อนดีกว่านะครับผมอ่ะแล้วบูโน่พี่เต้นบีบอยมาแล้วไอ้น้องเอ้ยผมว่าผมไปกันธงกลางดีกว่าแล้วธงหน้าบ้านอะไรแบบเนี้ยให้เพื่อนเฝ้าจะดีกว่านะครับผมมาแล้วจังหวะนี้พี่ปักหลักแล้วที่ธงกลางเรียบร้อยแล้วนะครับคือว่าจะว่าไงดีสำหรับตัวละครลิลิที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ยผมว่าผมไม่สุ่มแน่นอนแล้วครับผมสำหรับตัวนี้เนาะไม่รู้สิผมไม่ค่อยใช่ main สายโลเท่าไหร่คือมันค่อนข้างน่าเบื่อดูดิทุกคนคือสายวิ่งณปัจจุบันเนี่ยคืออยู่โคตรยากเลยนะครับผมพวกสายแบบ เอ้ยไม่ใช่สายวิ่งนี่สายโล่ปัจจุบันเนี่ยอยู่โคตรยากเลยนะครับผมพวกสายวิ่งนะ patch ปัจจุบันเนี่ยอย่างเก่งอย่างโกงเลยเนาะโอเคแล้วจังหวะนี้เราก็ยิงอู้แล้วดูดิโดนสายหมัดสุดโหดอ้าวแล้วไอ้นี่เปิดประตูมาโอเคงั้นเดี๋ยวเราขอถอยกลับมานี่ก่อนเลยดีกว่านะงั้นขอยิงฟรียิงฟรีอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวดูแล้วเขาสามารถพังโล่ของเราได้โคตรง่ายเลยนะแล้วไอ้โล่ของไอ้ฟองสบู่ของเราเนี่ยมันจะคิดอ่าเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดประมาณกี่เปอร์เซ็นต์เอ้าแล้วเมื่อกี้บูโน่ตายเหรอเมื่อกี้จะอ้าวแล้วพี่แกอู้ มัวแต่พูดนะเราคือไอ้ฟองสบู่ของเราเนี่ยมันจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดของเรา หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดนะครับผมก็คือมันจะอิงจากเปอร์เซ็นต์เลือดถ้าเราเลือดเยอะมันก็จะยิ่งโล่หนานะครับผมโอเคแล้วจังหวะนี้เป็นไอโซโลอย่างนี้ผมว่าเรามาตีลบฮาคิให้เพื่อนก่อนเลยดีกว่านะครับโอเคน้องอูตะมาอย่างนี้ผมก็หายห่วงแล้วเว้ยคือน้องอูตะแม่งอย่างเก่งเลยโอเคงั้นขอเหาะเลยก็แล้วกันนะครับผมโอเคผมว่าเราไม่ต้องสนใจไอ้เจ้าคนยักษ์ตัวนี้แต่ขอชนสักหน่อยก็ดีเหมือนกันนะครับเรามาชิงธงหน้าบ้านศัตรูตรงนี้กันเลยดีกว่านะครับเหมือนว่าตานี้เราก็จะชนะชิวๆเอ้าแล้วลูฟี่อุ้ยอุ้ยชิบหายแล้วเพื่อนไปธงอื่นได้ไหมเอ้ยชิบหายแล้วกำลังบอกว่าจะชนะชิวๆไม่ใช่แล้วแหละอุ้ยโอ้โห ทุกคนแพ้แพ้นิดเดียวนะแพ้ตรงที่ผมกับลูฟี่มาตกอ่ามาตกธงเดียวกันนะเราเอ้าชนะเฉยเหรอเมื่อกี้นึกว่าจะแพ้ไปแล้วนะเราพวกเมื่อกี้ลูฟี่กับผมมาลงธงเดียวกันก็เลยดูหวั่นๆนิดหน่อยเนาะโอเคเอาสำหรับตาแรกก็จบไปได้ด้วยดีเลยนะครับอย่างคู่หูอย่างอ่าน้องอูตะแล้วก็ลิลิตตัวนี้นะครับผมงั้นเดี๋ยวเราก็ตาต่อไปก็จะไปเปลี่ยนตัวเขาสักหน่อยนะครับผมทุกคนเราจะได้ลองเล่นหลายๆตัวเนาะไปงั้นเดี๋ยวเราก็ไปดูกันที่ตาที่สองกันต่อเลยดีกว่านะครับผม อ่ะโอเคเสียงระฆังก็ดังกันมาแล้วนะครับผมสำหรับคู่ที่สองของผมเอามาในวันนี้นั่นก็คือตัวละครอย่างดอลลี่แล้วก็โบกี้คู่นี้เลยนะครับ กูยังไม่มีโอกาสได้เลือกตัวละครด้วยซ้ำนะครับแม่งเน็ตพามาในเกมแล้วเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเราก็รอตอนเริ่มเกมกันก่อนเลยดีกว่านะครับผม อ่ะโอเคเกมเริ่มกันมาแล้วนะครับสำหรับตานี้ก็มาเป็นสายโล่เลยเนาะโอเคสำหรับว่าสำหรับไอ้เจ้าตัวละครอย่างดอลลี่แล้วก็โบกี้เนี่ยคือบอกไว้ก่อนเลยนะว่าผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลยเนาะคือผมยังไม่ชินกับไอ้ปุ่มอ่าไอ้ปุ่ม dodge เปลี่ยนเป็นไอ้ปุ่มตั้งการ์ดเลยนะครับตานี้ก็อาจจะดูมึนๆอื่นๆสักหน่อยก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมและจังหวะนี้ผมว่าเราชาร์จธงกันอยู่ตรงนี้กันก่อนเลยดีกว่าเนาะรอสายวิ่งเขาเปรี้ยวตีนวิ่งมาหาเราเองดีกว่านะครับผม อ่าแล้วจังหวะนี้ผมว่าหนวดขาวเขาจะมาแล้วอุ้ยคือว่าเขาจะไปเน้นไฟกันที่ธงล่างนะครับงั้นเดี๋ยวเราก็ขอมาด้วยเลยก็แล้วกันงั้นขอชาร์จเลยนะเดี๋ยวผมขอเล็งไอ้เจ้าบูโน่ไว้เป็นพิเศษอู้คือมันชาร์จค่อนข้างไวเกินไปโอเคแล้วจังหวะนี้ตั้งการ์ดไม่มีใครมางั้นขอย่ำก็บอกอู้แต่ว่าล้มมาเรียบร้อยแล้วอ่าเอาดิไอ้น้องศึกคนยักษ์ขวานยักษ์อืออืออือโอเคแล้วจังหวะนี้ขอดึงธงหน่อยที่ขอสายโล่ที่เป็นสายอ่าวิ่งสักหน่อยนะอู้ยคือโดนแรลลี่ดำทีเดียวตายเลยเออโอเคสำหรับตาเอ่อสำหรับโบกี้ก็จบไปเรียบร้อยแล้วงั้นขอดอลลี่ต่อเลยก็แล้วกันนะก็สายหมัดที่เขาว่ากันเอาละไอ้นี่วิ่งมาไม่รู้เรื่องงั้นขอโดนไปก่อนเลยก็แล้วกันนะแล้วเหมือนว่าเขาจะเผลอ dodge ไปด้วยเนาะโอเคอย่างนี้ก็สวยดิอุ้ยแต่ว่าแรลลี่ boost ติดผมไม่ค่อยอยากจะยุ่งกับเขาเท่าไหร่เลยนะครับรอ boost ของตัวละครฝั่งตรงข้ามเขาหมดก่อนเอาแล้วจังหวะนี้หมดอย่างนี้ก็โดนนี่เนาะงั้นขอย่ำกระหม่อมช่วยสักหน่อยอู้แต่ว่าเหมือนว่าคาคุจะเตะซัดปิวไปก่อนเรียบร้อยแล้วเนาะโอเคแล้วจังหวะนี้ขอตั้งการ์ดปุ๊บอู้ไม่ได้ perfect guard นะงั้นขอฟันเฉยๆก็พอฟันอู้แล้วเขาได้ perfect dodge เอองั้นขอตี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 เอาโล่ออกก่อนเนาะแล้วก็ขอดึงธงเลยก็แล้วกันนะครับผมอ่าแล้วจังหวะนี้อู้แล้วพุ่งมาอย่างนี้อยากตายเออโอเคผมว่าเราถอยจะดีกว่าอู้ เมื่อกี้ว่าจะถอยแล้วแต่ว่าตัวละครมันค่อนข้างช้ามากเลยนะแล้วก็ยังไม่ชินปุ่มเลยด้วยซ้ำมาเนาะโอเคแล้วจังหวะนี้อันนั้นตั้งอู้นึกว่าจะว่าจะปาดสักหน่อยงั้นขอฟันเอออู้ไม่ทันอะไรกับเขาสักทีนะเราโอเคแล้วจังหวะนี้ตีเปล่าตีโอเคตีการ์ดรอไม่ตีโอเคงั้นขอย่ำกระหม่อมเลยก็อู้ อะไรวะทำไมผมเล่นดูอึนดูมึนอย่างนี้นะเราก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยแล้วก็อย่างว่านะก็มันเป็นตาแรกเลยก็อาจจะดูมึนๆนิดหน่อยนะครับโอเคอู้แล้วโดน <laughs> เฮ้ยเล่นมั่วจริงขออภัยด้วยนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราขอเอาดอลลี่เอ้ยโบกี้ลงมาต่อเลยกันแล้วกันนะครับอู้รู้เหมือนว่าตานี่เหมือนว่าจะแพ้เลยเนาะ <laughs> เออตัวตัวไอตัวตานี่คนยักษ์เต็ม map เลยนี่ว้าโอเคงั้นขอฟาดมาก่อนเลยก็แล้วอุ้ยอุ้ยแล้วจังหวะนี้เข้ามาว่าเชิงหนาโอเคแล้วเขาจะเตะเปล่าเตะเฮ้ยการ์ดการ์ดรออู้ไม่ตีเรานี่หว่างั้นขอฟันมาก่อนอู้เฮ้ย อ๋อเขาบูติดนะครับทุกคนเมื่อกี้นึกว่าตัวละครมันบางขนาดนั้นเลยเหรอที่ไหนได้ตัวละครเราไม่เออตัวละครฝั่งเขามันบูติดนะเราอูตาแรกเปิดมาดอลลี่กับโบกี้ก็ไม่ใช่แล้วแหละรู้สึกว่าเล่นชักจะไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่นะครับโอเคงั้นขอรอเล็งหนวดขาวงั้นขอฟาดมาก่อนเลยนะเราโอเคสุดโหดโอเคแล้วขอย่ำกระหม่อมแรลลี่อีกสักทีอู้แต่ว่าโดนเขาปาดตัดขามาสองเลยโอเคจังหวะนี้ผมว่าน่าจะไม่เหลือแล้วทุกคนน่าจะแพ้ไปเรียบร้อยแล้วเนาะเฮ้ยคือมันเปลี่ยนไปจริงแบบไม่ชินกับไอ้ปุ่มนี่เลยอะไอ้ปุ่มตั้งการ์ดเลยนะครับผมโอเคสำหรับตาที่สองก็จบไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> โอเคผมรู้แล้วว่าผมจะไปสุ่มดอลลี่แล้วก็โบกี้นะครับผมพวกแม่งไม่เข้ามืออะไรเลยเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเราก็ไปต่อที่ตาที่สามกันต่อเลยดีกว่านะครับผม อ่ะโอเคทุกคนเสียงระฆังตาที่สามก็ดังกันมาแล้วนะครับผมสำหรับคู่ที่สามที่ผมเอามานั่นก็คือตัวละครอย่าง เอส Hawk แล้วก็แปซิฟิต้าคู่นี้เลยนะครับคู่หูหุ่นกระป๋องอะเนาะคือสำหรับแปซิฟิต้าคือผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับผมแล้วก็ยังไม่ได้ลองดูด้วยว่าตัวละครอย่างแปซิฟิต้าเนี่ยมันสามารถสู้น้องอูตะได้ไหมนะครับผมแต่ว่าถ้าในมุมมองผมเนี่ยผมว่ามันสู้ได้สบายเลยเนาะเพราะว่าแปซิฟิต้าเนี่ยมีทั้ง skill สามารถทะลุกำแพงได้แล้วก็ damage ที่ค่อนข้างเวอร์เนี่ยผมว่าน่าจะพอสู้ไหวนะครับผมตัวตาแรกที่ผมเอามาเนี่ยผมจะเอาน้อง เอส Hawk ลงมาก่อนเลยนะครับผมคือน้อง เอส Hawk เนี่ยผมอยากได้มันคือผมอยากได้มันมากๆเลยนะคือมันเป็นสายหมัดที่ค่อนข้างเก่งเลยนะเรามีอมตะแล้วก็อะไรแบบนี้ด้วยอ่ะคือแบบมันเก่งดีนะก็ผมชอบโอเคแล้วจังหวะนี้เหมือนว่าคิงจะบินลงไปข้างล่างงั้นเดี๋ยวเราขอไปปิด job คิงก่อนเลยก็แล้วกันนะครับโอเคตอนจังหวะนี้ผมว่าน่าจะโดนจาเราเราเปรี้ยวมั่วเราอาจจะโดนจาบาปิด job ได้นะอู้แล้วจังหวะนี้มันมาแล้วล่ะโอเคงั้นขอฟันไปเลยก็แล้วกันอุ้ยผ่าไม่เอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห โอ้เมื่อกี้ผมว่าถ้าเราได้ตีสู้สักหน่อยผมว่าเราน่าจะสู้ไหวนะครับแต่ว่าตัวละครของเราเนี่ยมันค่อนข้างแพ้จาบาเลยนะครับคือไอ้จาบาเนี่ยมัน skill หลายฮิตเนาะถึงแม้เราจะเก็บอมตะได้ก็จริงแต่ว่าเราก็ยังลำบากอยู่ดีนะที่เจอมันโอเคงั้นขอยิงเลเซอร์มาก่อนเลยก็แล้วกันอุ้ยฮะ อู้เมื่อกี้คิงก็บินชนผมทีเดียวตายเลยคือเขาน่าจะเอาคิงแบบเลเวลร้อยหรือว่าคิงแบบของจริงเข้ามาเลยนะเขาน่าจะไม่ใช่ตัวละครเช่านะผู้รู้สึกว่ามันจะโหดเกินไปแล้วนะครับโอเคแล้วจังหวะนี้ขอตีหนึ่ง สอง สามแล้วเก็บ stack อมตะมาก่อนเลยนะครับสำหรับน้องเอสฮอกตัวนี้ถ้าเราตี stack ที่สามเนี่ยเราจะได้ stack อมตะมาทั้งหมดสามฮิตนะครับโอเคเราก็ตีเข้าไปเรียบร้อยแล้วขอดึงธงตรงนี้ก่อนเลยก็แล้วกันนะเนาะอาจจะยิงหรือเปล่าเนาะคือว่าเราตัวละครของเราเนี่ยไม่ได้กลัวแปซิฟิต้าอะไรเลยนะครับอ้าวแล้วจังหวะนี้หลุดเหรอทำไมเป็นอย่างนี้นะครับโอเคไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราขออ่าผ่าโลกก่อนเลยก็แล้วกันนะขอชาร์จเต็มๆเฮ้ยอย่าเตะมันล้มนะอุ้ยจ้าเฮ้ยไอ้บูโน่ไปไกลๆนี่คือตรงนี้เขากำลังจะเคลียร์กันอยู่โอเคปาดปาดตายไปก่อนเลยนะก็หนึ่งตัวโอเคแล้วจังหวะนี้เหมือนว่าธงของเราจะค่อนข้างนำเลยแหละโอเคแล้วจังหวะนี้ได้เวลาไปบุกหน้าบ้านศัตรูแล้วนะครับโอเคมาขอมาเปรี้ยวสักหน่อยดีกว่าเนาะอ่ะแล้วลูฟี่ตัวนี้จะไปไหนเนาะจะไปดึงธงเอองั้นขอฟันมาก่อนเลยก็แล้วกันนะครับอ้าวแล้วไปไหนโอเคไปไหนไปไหนอุ้ยฟันไม่โดนนะก็ไม่ไปเลยงั้นขอตามฟันตามมาฟันตามมาฟันโอเคเหลือสิบวิเราก็จะชนะเรียบร้อยแล้วนะครับผมอุ้ยแต่เหมือนว่าลูฟี่ตัวนึงมันจะรับหลุดไปนู่นโอเคงั้นเดี๋ยวเราพี่ไปตามกลับมาก่อนเนาะโอ้โหดึงธงได้ด้วยนะครับโอเคแล้วจังหวะนี้จะเอาหรือเปล่า stack อมตะพี่เหลือเยอะอยู่นะครับโอเคผมว่าเราดึงตรงนี้แล้วก็กลับมาหลอกไอ้น้องไม่ได้ดึงจริงโอเคแล้วจังหวะนี้ให้เพื่อนดึงธงไปดีกว่านะครับงั้นเดี๋ยวเราขอมา fight ตรงนี้ดีกว่าเนาะเหมือนว่าไอโซโลตัวนี้ชักจะเปรี้ยวเกินไปแล้วนะครับอู้และไอ้นั่นก็ไปปั๊มฮาคิไอ้มันแต่ว่าก็ไม่สามารถฆ่ากระตายได้งั้นเดี๋ยวพี่ขอมาเคลียร์กับลูฟี่ตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับอุ้ยอุ้ยระยะค่อนข้างสั้นไปหรือเปล่าผมนึกว่ามันจะไกลกว่านี้นะครับโอเคงั้นไม่เป็นไรงั้นขอฟันไปก่อนอู้อุ้ยระยะสั้นเกินคือตัวละครมันเก่งนะครับแต่ว่าระยะมันค่อนข้างสั้นเลยแหละโอเคงั้นก็อู้ยเมื่อกี้อุตส่าห์หลบหมาป่าเดียวดายได้แล้วยังจะมาโดนขึ้นพลังขึ้นเต่าอีกนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวขอเล็งจาบาแล้วเก็บ stack อมตะมาก่อนเลยก็แล้วกันนะครับเอาดิไอ้น้องพี่ไม่ใช่เอสเน็กนะโอเคตีตีอุ้ยอุ้ยแล้วจังหวะนี้เหมือนว่าเขาจะสู้สุดๆเลยนะงั้นขอตีอีกสักทีนะครับอุ้ย แต่ว่าเราก็สามผมว่าเราน่าจะสามารถสู้ได้สบายเลยแหละโอเค dodge ออกมาแล้วขอฟันอู้แต่ว่าเขาล้มไปก่อนนะงั้นขอตีตีตีอู้แล้วเสือกได้ perfect dodge โอเคถอยออกมา <laughs> ไม่ได้กับเขาสัก kill เลยไม่พูดมั่วพูดซั่วไม่ไม่ได้กับเขาสัก kill เลยนะก็โอเคงั้นขอปาดมาก่อนเลยน้องโอเคแล้วเหลือแค่สี่สิบวิสุดท้ายอุ้ยไม่ใช่สี่สิบวิสุดท้ายเหลือแค่สิบวิสุดท้ายงั้นเดี๋ยวขอดึงธงตรงนี้ก่อนเลยดีกว่านะครับกันเผื่อเขาจะพลิกเกมได้เนาะโอเคสำหรับตานี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับเอ้ยยังไม่ได้เล่นไอ้เจ้าเอ่อแปซิฟิต้าเลยนี่หว่าแต่ก็ไม่เป็นไรนะอย่างน้อยก็ได้เล่นน้องเอ่อเอสฮอกนะครับผมอุ้ย เอ็ม วี พี ก็เป็นของเราด้วยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้องประมาณนี้ก็พอนะทุกคนเล่นพอหอมปากหอมคอก็พอเนาะส่วนที่เหลือก็ให้เพื่อนๆทางบ้านเนี่ยไปทดลองเล่นเองน่าจะมันกว่านะครับสำหรับวันนี้เป็นไงครับผมทุกคนวันนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรมากนะครับแล้วก็ข้อมูลเนี่ยอาจจะไม่แน่นอะไรด้วยเนาะเพราะว่าผมแค่มาลองเล่นตัวละครที่ผมอยากเล่นเฉยๆนะครับสำหรับวันนี้ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของผมได้เติบโตต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย